สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกสะปันนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันไม่ค่อยมีคนนะคะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว อากาศดีมากเลยค่ะ ขึ้นมาข้างบนแบบเป็นธรรมชาติมากเลยแต่เหนื่อย เหนื่อยมาก ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหม เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูข้างบน เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ถ้าใครมาแนะนำให้มาช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อนๆ น้ำน่าจะใส แต่นี่มันมาช่วงพายุนะคะ ร้อน เหนื่อย เดินขึ้นไปอีกข้างบน ดูทางขึ้นสก่อน ร้อน ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ เราขึ้นไปข้างบนต่อ
ไปดิ
แป๊บนึง เดี๋ยวดิ สวยไหมทุกคน ขึ้นมาก็เหนื่อยพอสมควรนะ แต่ว่าบรรยากาศขึ้นมาแล้วก็คุ้มค่านะคะ แล้วก็ระวังลื่นนะ นี่เลย นี่ทางที่เราไต่ลงมาค่อนข้างที่จะทุลักทุเลหน่อยนะ
ถ่ายสิ นี่ถ่ายให้ตรงสองวันเนาะ
คืนก่อนมีพายุนะคะ ต้นไม้หัก เราก็ขึ้นมาจนสุดแล้ว บรรยากาศดีมากนะทุกคนนะ น้ำตกสะปันนะคะ น้ำตกสะปัน
เส้นผมอ่ะ เอาไปทำขนตาได้เนี่ย เขาเก็บขายเปล่าวะ ก็ปลูกขายเยอะมากเลยเต็มเลย นะ
ไม่ใช่แล้วที่จะเก็บตรงของเขาทำไมล่ะ
หลักฐานพอดีเลยกู เต็มเลย